อ่ะเริ่มต้นกันใหม่หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
นี่หนุ่มโสดจากประเทศเพื่อนบ้าน เอางี้เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ดีกว่า อยู่ที่สปปลาวเขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไร และระยะทางที่ไกลกันจะเป็นอุปสรรคในความรักหรือไม่ สาวๆครับ อย่ามัวมองเขาจนเคลิ้มจนลืมดับไฟได้ทุกเมื่อนะครับ
ສະບາຍດີ ຂ້ອຍຊື່ອາເກີຍ ອາຍຸໄດ້ສິບຫົກເຄິ່ງ ສູງໜຶ່ງຮ້ອຍຫົກສິບແມັດ ອາຊີບຫຼັກໆກໍຄືຖ່າຍຄລິບໄປວັນໆ ເຮັດຄລິບຕະຫຼົກເຮຮາ ອ້າຍເທົ່າจือย่องเลย
เล็กโชค
เอ็มเท่าเลย
จือเสียม
เท่าจือย่องเลย
เล็กซับ
เท่าจือร่วมเท่าเม็ดเท่าจือย่องเลย
ซับโชคเสียม
บาก้อยกวายแม่เขาไม่ยินนี่
เล็กซับเล็กโชคเสียม
เล็กชาบเล็กโชคเสียม
เออ
ເຖິງອ້າຍຊິເປັນຕະຫຼົກ ແຕ່ພໍສ່ອງກະຈົກ ອຸ້ຍ ໜ້າຮັກວ່ະ ນີ້ ຖ້າມັກຂ້ອຍຢ່າລືມເປີດໄຟໄວ້ເດີ້
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบ ดับไฟ
เอาเซ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายลาวคนนี้ ไม่มีใครปิดไฟเลย โอ้ย
โอ้โหตายแล้ว
แซ่บหลายโอ้ย
บอกเลยตอนนี้ที่สปปลาวเฮเลยนะ แฟนรายการเราเยอะนะ เปิดไฟโดยพร้อมเพรียงกัน คุณเปิดไฟไว้เอื้อน
ค่ะ
คนนี้ดียังไงอ่ะ
แบบตั้งแต่เปิดกระสวยมานะ มันรู้สึกแบบ
ปังมันปัง
มันปังมากมันปังแบบมันแบบขนาดหนุ่มเกาหลีว่าแบบงานดีแล้วหนุ่มลาวนี่แบบ
มันปุช
ไม่ใช่ย่อยเลย
ไม่ใช่ย่อย
ใช่
ບໍ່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 ຂ້ອຍບໍ່ເອົາສັກຄົນແລ້ວ ຜູ້ຍິງທີ່ມາລາຍການນີ້ຂີ້ຮ້າຍໝົດ ຂ້ອຍຫຼໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ສົມກັບເຂົາ ຂ້ອຍມັນຫຼໍ່ ເອີ ຂ້ອຍມັນຫຼໍ່ ບໍ່ບໍ່ຂ້ອຍບໍ່ເອົາແລ້ວ ຂ້ອຍຊິກັບບ້ານ
โอ้โห